โอ้โหยอดเยี่ยมมากนะครับวงการบันเทิง
โอ้โหปรบมือดังๆให้กับวงการบันเทิงด้วยครับ แฟนคลับล้นหลามจริงๆนะฮะสำหรับวงนี้นะครับ
เหงื่อแตกซิกเลยนะครับ
สี่หนุ่มยอดเยี่ยมนะครับอีทแม็กนะครับแล้วก็ออฟรวมไปถึงทีด้วยนะครับปรบมือให้อีกทีหนึ่งครับ
ใช่ครับ วันนี้สี่หนุ่มก็มีของมามอบให้กับแฟนๆเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นเสื้อเลยนะครับทีมีเสื้อมา5ตัวเลยนะครับ
คือมีเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นของจากทรูแฟนเทเซียมาฝากกันด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
วันนี้ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราให้แต่ละคนเนี่ยจับรางวัลเลยแล้วกันนะ
ถูกต้องครับ
ได้เลยเริ่มจากอิดก่อนเลยแล้วกันนะครับใครอยากได้เสื้อของอิดบ้างขอเสียงหน่อย
ครับให้จับรางวัลเลยนะครับ เชิญเลยครับด้านหน้าเลยครับ
ผู้โชคดี ได้แก่แต่นตันหมายเลข
73 ครับ คุณ ว้าวชื่ออะไรวะ
คุณวชิระ
ภูลทิพย์ครับ คุณวชิระภูลทิพย์ 08195256
จุดจุดโอ้สุดยอดมากนะครับคุณวชิระอยู่ไหมครับ
ครับผม เดี๋ยวรับของรางวัลทางด้านข้างเลยนะครับรับของรางวัลทางด้านข้างเลยนะครับจับต่อเลยครับพี่จับต่อเลยครับคุณออฟครับ
ไม่อยู่ขอเสียงหน่อย ถัดมา ต่อไป คุณแม็กจับเลยนะครับแม็กใครอยากได้เสื้อของแม็กบ้างออฟ
คุณออฟคุณออฟอ๋อ
ยืนดูครับ ได้แก่ หมายเลข30นะครับคุณธนาศักดิ์แสงเงินบอลบุรพาเย
อยู่ตรงไหนเอ่ย
้
รับของรางวัลทางด้านข้างได้เลยนะครับ
แบ่งครับ
เหลืออีก3รางวัลนะฮะสำหรับเสื้อยืดนะครับ
ครับ เสื้อยืด
ครับผม
ตอนนี้ออกไปแล้ว2ตัวนะครับ ตอนนี้แม็กอ่านเลยนะครับ
66ครับผมหมายเลข66นะฮะ
66 ชื่อ
ครับผมชื่ออยู่ด้านหลังครับ
ชื่อคุณ
ไม่ใช่ลายมือ
เยา วมาน
เยาวมาน
ครับผมเยาวมาน
โอ้โห
โอ้โหลายมือ
ครับผม
สุดยอดปราบเซียนมากนะครับอะไรครับเยาอะไรครับ
ยาวมานสมานนาทีนะฮะน่าจะใช่นะครับ
เยาประมาณสมานฉันท์เหรอครับ
ไม่ใช่ครับสมานนาทีนะครับ 08184845 good ครับ
สมานนาทีนะครับ โอ้โหแสดงว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ081เนี่ยนะครับใช่ไหมครับ
ครับผม ที่ผมก็ใช้081อยู่ครับพี่ครับผม
จริงเหรอครับต่อไปทีครับเชิญครับ
ครับผม
โอ้ ยังได้แก่หมายเลข
ทียังไม่ได้ปวดท้องฮะ
คุณ
จุฑารัตน์ครับ
คุณจุฑารัตน์นะครับ
เชียววัฒนากุลเชียววัฒนากุลครับ
เชี่ยววัฒนากุล
หมายเลข27นะครับ
รับของรางวัลเลยนะครับรับของรางวัลเลยนะครับเดี๋ยวขอหมายเลขด้วยนะครับขอหมายเลขด้วยนะครับ
ครับ โอ้โหทีจัดการขยำทิ้งเลยนะครับ จัดไปตอนนี้กี่ตัวแล้วครับครบแล้ว4ตัว
ทีมงานครับนี่ครับ สี่ตัวแล้ว
ถัดเสื้ออีก1ตัวนะครับ
ขาดเสื้ออีกหนึ่งตัวนะครับ
ครับออฟจับเลยนะครับออฟจับได้หมายเลข
หมายเลข 86 ครับ พิมพ์ อะไรพี่
พิมพ์ออนโทราชนะครับ
พิมพ์ออน
คุณพิมพ์ออนโทราช
ครับผม
081969 จุดจุดจุดครบถ้วนสมบูรณ์แบบเสื้อต่อไปเป็นซีดีนะครับซีดีอีก3รางวัลให้อีกจับแล้วกันนะครับ
ครับผม นี่เป็นซีดี The Young Bachelor นะครับหยิบขึ้นมา 3 อันเลยครับคุณอิด
สามอัน
3 อันเลย
สามอันเลยโอ้โหใช้แรงงานอีกเยอะนะครับ
ใช่ครับผมเพิ่งบวชมาครับเพิ่งบวชมา
ครับ เหรอครับต้องจัดการเคลียร์ภารกิจได้นะครับ
ต้องออกมาทำงานแล้วนะครับ ใช่ครับ
อีก3อันแล้วก็อีกอ่านหนึ่งรายชื่อครับได้แก่ตันตันตัน
เอายิ้มหน่อยครับคุณแม็กซ์จะถ่ายรูปนะฮะยิ้มหน่อยนะฮะ
คุณเอกชัยปทุมครับผม083 7708ตุ๊ดตุ๊ด
เบอร์82นะครับ ต่อไปซีดีต่อไป
คุณวดีหรือเปล่าพี่ น่าจะวดีนะ
ครับผม
วดีบัวสมบูรณ์ครับ
คุณวดีบัวสมบูรณ์นะฮะ
ครับ 08181223ตุ๊ดๆนะครับหมายเลข68ครับ
ครับผม
แจ่มมากอีกอันหนึ่งที่ทีอ่านเลยนะครับทีครับ ได้แก่ โอ้
คุณวชิระ ภูมิทิพย์
วชิระผมถอดแว่นก็ได้ครับทีแล้วจะเห็นชัดขึ้นฮะเชื่อผมครับ
โอ้ ไม่ได้ต้องหล่อไว้ก่อน
อ่านผิดครับเป็นภูนทิพย์ครับขออภัยด้วย
คุณวชิระภูลทิพย์นะฮะ
ครับ
หมายเลขครับ
0819525652 ครับ
อ้าว
ว้ายบอกหมดเลย
บอกครบเลยนะฮะอย่าลืมโทรไปหาคุณวชิระกันด้วยนะครับ
เบอร์75นั่นเองนะครับ
เยี่ยมยอดมากนะครับ
ครับตอนนี้เนี่ยให้แต่ละหนุ่มนะครับว้า
โอ้
ขอบคุณมากที่ให้ผมนะครับขอบคุณมากไม่ใช่เลยครับ
เอามาให้ที
ขึ้นมามอบก็ได้ครับขึ้นมาถ่ายกันเลยครับมาครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับอยากจะให้วงการบันเทิงนะครับฝากผลงานสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับให้กับชาวกู๊ดรวมไปถึงแฟนคลับของวงการบันเทิงเองด้วยนะครับ
ครับ
ได้ครับก็อีกนะครับก็ขอฝากซิงเกิลของพวกเราวงการบันเทิงนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจด้วยนะครับวันนี้ดีใจจริงๆที่ได้มาเล่นงาน Good Top 5 Concert นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานกับ Good FM ต่อไปเรื่อยๆนะครับฝากแฟนเพลงชาว Good ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็ ยังไงก็ช่วงต้นปีหน้านะครับคิดว่าวงการบันเทิงน่าจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาอีกนะครับผมยังไงก็ขอให้ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับ
ก็ฝากกันไปหมดแล้วครับก็สวัสดีปีใหม่ไปเลยแล้วกันครับทีเดียวครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็มีกินมีใช้ตลอดปีหน้าด้วยเลยครับขอบคุณครับ
โอ้ต่อไปครับ
ครับผมฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับซิงเกิลละไว้ในฐานที่เข้าใจครับผม
ครับ
ก็ ผมจะพยายามต่อไปครับผมขอบคุณครับ
โอ้ ออฟครับทำไมฝั่งนี้เสียงเขาหนาแน่นขนาดนั้นครับ
เยี่ยมยอดมาก
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่ทีกินอะไรเนี่ย
โอ้ นั่นน่ะสิ
ไม่ลุกเขาได้นะ
ว่า
ผมปัดใส่แว่นออกมา มองผ่านๆนึกว่าเรน
โอ้ แต่พี่นวัดทีหล่อกว่าเลยนะเห็นด้วยไหมเห็นด้วยขอเสียงหน่อย ออฟ
อะไรครับออฟมีอะไรจะพูดครับออฟ
บอกว่าเหมือนเลยนะ
เหมือนแจ็คกี้ชานครับพี่ดูดี
ไหนตรงไหนครับ
ชุดครับแล้วก็ใส่แว่นและทรงผมผมว่าเหมือน
อ๋อเป็นฉันหลงไปเลยนะฮะ
เออเนอะ
คือเสื้อผ้าพร้อมไต่สลิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
โอ
เอาละครับข้อบคุณวงการบันเทิงมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก แฟนๆเยอะมากเชิญพักเหนื่อยกันก่อนนะครับ
เยี่ยมยอด สุดๆนะครับ
เจครับตอนนี้มีคนยังไม่มารับของเลยครับ
ครับผม
โปสการ์ดออกัสคุณวรัญญาเบอร์15นะครับ
ครับผม